ห่างไปแล้ว
รถเข้าตาบอด
ลมพัดลูกลงไปเลย อ่ะ ถอยรถกันไม่เป็นนี่หว่าเนี่ย
เดี๋ยวทริปต่อไปเราจะถอยหลังปีนเขากันนะครับเป็นการฝึกถอยหลังในตัว
ตัดนะ
ย่อมเจ็ดครับ เดี๋ยวตอนเดี๋ยวใส่เกียร์ถอยหลัง
มีเลี้ยวล้อทักทายด้วย
โอ้นี่สเกลรถ
เดี๋ยวนะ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  เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะอย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะ
หนึ่งสอง
อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งเดี๋ยว แป๊บนึง
ออกไปไหนพุ่งไปนู่น
พุ่งมาแค่พี่วีพอแล้วครับ
ถ่ายภาพนิ่งก่อน
เราจะได้ถ่าย
พุ่งเลยเหรอ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะผมไม่ไปหรอก
ผมไม่โหลดเดี๋ยวรถชนเอายางแข่งกดทำไม
อ๋อพุ่งมาข้างหน้าเหรอ
อย่าถอยหลังนะอย่าถอยหลังนะ
โอ้ก็ช้าที
แข่งคนต้องมาอย่าถอยหลังนะสงสัยรถพี่กิจจะได้เปรียบว่ะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
เอายางพี่
เดี๋ยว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 
เอา หนึ
เดี๋ยวผ่มช่วยกดได้พี่กิต
ง
ไม่เป็นไรไม่เป็น
หนึ
ไร่มา
งสองสาม โอ้โหเร็วสุดตีเลยวะไอ้เหี้ย
ไปไหนอะไปทางไหนเนี่ย
ไปไหนเนี่ย
โอ
อ๋อ้
ก็ไปไหน
เต่าเลย
ไปรถเดินเขาสะโพก
เนี่ย มันจะได้ออกสุด ถอยก็โดนผมตัวถังถลอกก็อย่าว่ากันนะ
ถึงงาน
ทางดีๆมีไม่ไป
อ้าว
ถ่ายอยู่วะเนี่ย
ถ่ายอยู่ครับ อ๋อมีปลาดึกดำบรรพ์ด้วยไหม
เออมีซากปลาดึกดำบรรพ์ว่ะ
ปลาทำ ผมมัวแต่ถ่ายตาก็มองรถว่ามันเลี้ยวไปทางไหนวะเนี่ย
ทุกวันนี้เราลุยป่ากันทุกวันเลยนะ
เออ
งานอดิเรก
อ้าว รถเราไม่ได้เข้าฉากเลยเว้ยฮะ
พี่อาร์ตยวงห่างรถผมหน่อยดิ เสียวชนสุด
ไปเร็วๆดิ
นี่แม่งเอียงว่ะ <laughs> แม่งไม่เหล็กไม่ work เว้ย
มองไม่เห็นพี่
พี่นะ มันเด้งไปบ่อยมันดึงจะหลุดเนี่ยผมว่าไม่งั้น
ไอ้เหี้ยอุปสรรคคือ body ตัวเองนี่แหละ
ใช่ วันนี้ดันเอาไปดีนี่มาใส่ซะด้วย
มันก็สูงนะทำไมมันไม่ใช้ไม่ได้
มันเอียงแล้วมันติดพี่
อ๋อ
น้องตุรกียังอยู่
พี่ดูผมทั้งถ่ายทั้งไอ้นี่นะเนี่ยเล่นไปด้วยเอาโทษที
ไหนกันไหน
ใส่แล้วดันเลย ใส่นี่ก็ได้ไอ้เนี่ยซัมมิตที่อ่ะ
ไงนั่นน่ะ
ตัวเลย
ไงล่ะลูกพี่
ขออนุญาตซ่อมรถ
ผมไปก่อนนะ
ไปก่อนเลยพี่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวไขสปริงหน่อยมันอ่อนไป
ก่อน
ใจแล้ว
สปริงมันยุบเยอะ
เอ้ย
ต้องให้มันยุบน้อยๆนะ
ข่าวได้ลงคลิปแล้วเว้ยบอดี้ อ้าวเขาไปทางนู้นเรามานี้ได้ไงเนี่ย
เข้าพิษก่อนพี่
ได้ไม่ว่าเวลา
เอา
ไม่เห็นนะปันท้ายไม่หล่ออ่ะ
เห็นหน้าผมด้วย
ไม่ต้องไปอยู่หลังรถ
ไล่ตามกันไปเดี๋ยวอยู่หลังรถเอาวีมาถึงจะทำไง
ปันท้ายผมมันเป็นปันท้ายตะแกรงเหล็ก
เฮ้ย
กินเอาอะไรไปอ่ะลากเด็กไปด้วย
อะไรติด อ้าว
เฮ้ยติดข้างในเลย
ยกเนี่ย
อ่ะ
เฮ้ยฝนมาตกสักวันสองวันให้มันเละเละหน่อยดิ
ยางตัวนี้ 1.9 ใช่ไหมครับ
เจ้า โอ้ยมีบอกยกนี่
โอ้โหยูหมอกขึ้นไม่ได้แล้วละมั้ง
บ้านก็เป็นตาย
ไปลายนั้นผมวันนี้ก็โดนหินดิ
เออยกสิ
นั่นดูเนียนแค่ไหนเนียนแค่ไหนเนี่ยโอ้โหดูดิ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ระวัง
แล้ว
เฮ้ย ระวังเรา
โอ้โหเบรกตัวโกงเลยตูดขมิบเลย
โอ้โห นี่
แน่ต้องลงอย่างนี้ ดันไหมครับต้องให้ดันไหมครับ
ไปก่อนเลย ไม่ไปเลยเอาไปดิ
รบกวน ผู้นำช่วยรอด้วยครับ รอพระพูดด้วยครับ
ชิบหายแล้วครับบอดี้
เฮ้ย โอ้โหจะตกน้ำ
พี่ขอเปลี่ยนลายครับ
อ้อมไปเลย
พี่มันไม่รอ
ถึงแล้วครับว่าล้อเป็นยังไงครับ
แค่นี้ขึ้นไม่ได้
พี่ไปตั้งหลักไกลๆเนาะพี่ take over
ผู้นำก็ไม่รู้คิดอะไรอยู่ครับ
เออ
ไอ้เหี้ยเป็นไฟ
เอาผู้นำมาขึ้นไปวางเลย
ตรงไหน
พาไปเถอะ อยากพาไปไหนพาไป พยายามเดินตามเป็นขบวนนิด ยาต้องคอยรอ เพราะเขากำลังเล่นเนียนอยู่
ไปดูดีกว่า ยาจะลงงั้นเหรอ
ลงนี่เลย
ต้องมาดักถ่าย
โอ้เนี่ยจริงๆนี่ดักถ่าย หมดยัง
ขอค่อมล่องหน่อยนะครับ ตะเกียกตะกายไปจนได้ครับ
โอ้ยเกือบแล้วเดี๋ยว
รถพี่มันไม่มีอะไรจะเสีย
พี่นุกูลงเร็ว
นะเดี๋ยวเขาฮอปป๊อต
หน้าเดิน
จะเป็นขี้เขม็น
นี่ขึ้นนี่เลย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 
เดี๋ยวพี่ๆเดี๋ยวถ่ายวิดีโอแป๊บนึงเอาใครแรงขึ้นไปก่อนก็ได้
ทางลื่นๆทางลื่น
อย่านะบอดี้ช้ำนะอย่านะอย่านะอย่านะผมเบรกตัวโก้เลย
เจอขี้หน้าค่อมไว้
โอ้โห เจอ
ลอกขดหินเริ่มเลย
รอด้วยครับรอพักพวกด้วยครับ
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับ
นี่แม่งมันวิ่งผ่านห้องน้ำเลยนี่
โอ้โหหนึบหนึบหนึบเลย
ลมพัด นี่ด้วยต้นไม้ปลิวด้วย
อืม
ต้นอะไรเข็นไม่ไป
อ้าวไปไหนเปลี่ยนลายให้ ผมให้พี่อาร์ตตรงนั้นผมจะมาตรงนี้อ่ะ
โอ้ไม่รอโคตร
หลอกโคตรหลอกโคตร
นี่เจรกีหลอกโคตร
นี่เอาได้ไปได้ได้ไปได้
ซ้ายขวาหน่อยพี่ ซ้ายขวาหน่อย
ได้ เฮ้
นี่
ย
มีอาการนิดหน่อย ติดเล่นมีอาการติดเล่น
เอาละเอาละพี่นุกูล ไม่ยากสำหรับ
ก้าวเริ่มเยอะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ไป
ลงอ่ะ
ตรงเขาลงเนี่ย
นี่
ไอ้ควยเอ้ยแค่นี้ยังขึ้นไม่ได้เลยอ่ะ เอาขึ้นได้แล้ว โอ้ โหดีไหมเนี่ยชีวิต
เอ้ยเฮ้ย
ผมรอนะรอตรงตีนเนินนะ มาได้มาได้
ไอ้เหี้ย
ไม่ไหวขอไปเปลี่ยนล้อก่อน
อาศัยความหนักหน้าทิ่มลงมาเลย